สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อโรคาวาไรตี้กลับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อสุขภาพคุณค่ะ อาการนิ้วล็อกถ้าเกิดขึ้นกับใครแม้กระทั่งนิ้วเดียว ก็สุดจะทรมานกับความผิดปกติที่เกิดขึ้น ยิ่งถ้าเกิดขึ้นกับนิ้วทั้ง10นิ้วแล้วก็ มันคือความทรมานที่แสนสาหัสค่ะ เพราะแม้กระทั่งการแปรงฟันยังไม่สามารถทำได้เลยค่ะ วันนี้คุณฟ้าอรุณรุ่งมีประสบการณ์สุขภาพของแขกรับเชิญที่เคยเผชิญกับอาการดังกล่าว แต่วันนี้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้นะคะฟ้ารุ่นรุ่งมาอยู่กับพี่ศรีพันธ์นะคะ
จ้า
หรือว่าเรียกว่าพี่พันธ์ก็ได้เนอะ
หนุ่มน้อยกะ
<laughs> นะคะ วันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ฟ้ารุ่นรุ่งได้มาร่วมพูดคุยนะคะผู้ที่เคยผ่านปัญหาทางด้านสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าโอ้โหหนักมากเลย สะเทือนการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมากเลยนะ
ค่ะคนเดียว
เมื่อก่อนนี้มีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
แตะก้อนมีอย่างเนี้ยตอนเนี้ยการนักอยู่ๆก็เจ็บมือ
ค่ะ
เจ็บมือก็ปวดปวดแล้วก็บวม บวมแล้วก็มือเนี่ยมันจะล็อก
ค่ะ นิ้วเป็นนิ้วล็อก
กำ
เป็นกี่นิ้วคะ
ค่ะ เป็นหมดเลยเนี่ยเหลือข้างสองนิ้วยังมาหายดีเดียว
เป็น10 นิ้วเลย
ค่ะหมดเลยบวมหมดเลย
ทานโทษนะคะ พี่พันธ์ประกอบอาชีพอะไรอยู่อะคะ
มีอาชีพเนาะเก็บปลูกผักเก็บขายตัวน้อยตัวน้อยไว้
แล้วก็คือทำคนเดียวเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ ทำคนเดียว
อย่างนี้เราก็คือลักษณะ ที่ใช้จอบใช้
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
เจาะ
วันวันหนึ่งทำทั้งวัน
เจาะ เจาะ ไปเจ้าก็ไปแล้ว
อ่ะแล้วเสร็จตอนไหนคะ
พอเย็น5
วันวัน
โมงก็ปิก
ค่ะ5 โมงก็ปิกบ้านเนาะ
จ้ะ
ค่ะ พอมือเราเนี่ย พอมันกำไม่ได้ แล้วทำยังไง
กับวันนี้ มาเป็นอย่างกับวันนี้ต้มน้ำร้อนแล้วก็มาเอามาอ่างแล้วก็เนี่ยกันได้ต่อ
ค่ะ
ทีนี้นักเขามาบวมแล้วเนี่ยไปได้แล้วเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเลยทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไอ้อย่างถ้าเราจะหยิบแค่ว่า
จะกินข้าวกินก็
กินข้าว
กินข้าวกินน้ำก็เอานะ ต้มน้ำอุ่นๆแล้วก็เอามาอ่านแล้วก็นวดนวดก็จับได้หน่อย ถ้าอยากกันนักมาได้แล้ว มันปวด
จะกินข้าวแต่ละมื้อต้องแบบเอามือแช่น้ำก่อนเนาะถึงจะกินได้ค่ะ
แช่น้ำอุ่น
แล้วรู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
เห็นไปน่ะไปขายผักก็ปนก็อู้กันกินน้ำเฮ็ดก็หายอีนี่ ซื้อไปขายผักเนี่ย ตำบลแม่ยาว
เจ้า
ตำบลดอยหางไปหมดอะเนาะ
ค่ะ
ขายผัก
ค่ะ
แล้วก็บอกเจ็บมือขับรถบ่ค่อยได้ว่า
ค่ะ
กินน้ำเฮ็ดกะกินน้ำเฮ็ดก็หายนะ
ค่ะ
ก็น้ำเฮ็ดเอาตังค์ไหนมาซื้อเนาะ
ค่ะ
มันต้องเสียได้ตังค์ซื้อหาย
ค่ะ
ไปหนูซื้อมาตัดสินใจซื้อ
แล้ว เราเชื่อเขาเลยเนาะ
เชื่อ
ค่ะ แล้วตกลงว่าที่เราเชื่อเขาเนี่ย จริงหรือเปล่า
จริงเจือ
เหรอคะ
เลยก็มาลองกินพอ
ค่ะ
ก็มันก็ดีขึ้น
ค่ะ
กินแรกก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเลยเลยมันก็อยากการได้เดี๋ยวนี้วานพักไว้แล้วยังไม่ได้ขาย <laughs> ยังถึงเดือนจ้ะ
เหรอ ค่ะ แล้วก็คือตอนนี้เรียกได้ว่าใช้มือได้ปกติไหนลองกำแบกำแบ
ได้ปกติแต่มันสองนิ้วนี่มันตรงอยู่ไง
ค่ะ อ๋อแต่ตอนนี้แปรงฟันได้แล้วเนาะ
ได้หมดแล้วซักผ้าได้หมดแล้ว
ซักผ้ากินข้าวไม่ต้องเอามือแช่น้ำแล้วเนาะ
แจ่แล้ว
ค่ะ
นะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าถ้าหากว่าเทียบกับเมื่อก่อนมีความสุขขึ้นมากไหม
แต่ บ่เครียดแล้ว <laughs> เนี่ยได้
ไม่เครียดแล้วเนาะ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดเราเป็น 10 นิ้วเนาะคือแค่ 2 นิ้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ชีวิตลำบากแล้วนะเป็น 10 นิ้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย วันนี้
ลำบาก
พี่ศรีพันธ์ผ่านจุดนั้นมาได้แล้วนะคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะและก็ที่สำคัญค่ะฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญจากธรรมชาติมาฝากพี่ศรีพันธ์ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ จ้า เจ้า
นั่นก็คือเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะนะคะ
เจ้า
จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
เจ้าเจ้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจ้า
รอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุข คือที่มาของความสมดุลที่คุณสร้างให้กับสุขภาพได้ค่ะ และนี่คือคำตอบเพื่อการดูแลสุขภาพทุกวัน กับต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ